ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สิริมงคล8ประการ ข้อควรปฏิบัติ เป็นที่รักของเหล่าเทวดาทั้งปวง เสริมบุญบารมี ชีวิตรุ่งเรืองตลอดไป สิริมงคลคุ้มครองมี8ประการ ท่านว่าผู้ใดสามารถรักษาสิริหรือสิริมงคล8ประการได้ เทวดาจะมารักษาและคุ้มครองผู้นั้นเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ตามหลักโหราศาสตร์เชื่อว่าสิริมีอยู่ในตัวของทุกคน หากแต่ว่าใครจะรู้จักรักษาสิริให้อยู่กับตนเองได้ดี หรือทำลายสิริของตนเองเสีย หลักเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติในการรักษาสิรินั้นแบ่งออกไว้8ประการ และกล่าวไว้อีกว่า หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทั้ง8ประการนี้ได้ เทวดาฝ่ายดีจะเข้ารักษา และอำนวยอวยพรให้ผู้นั้นมีความสุขความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่หากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินีก็จะเข้ามาอยู่ให้โทษ ให้อาภัพโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี ข้อปฏิบัติทั้ง8ประการได้แก่ ข้อที่1ให้เว้นการเสพกาม มีเพศสัมพันธ์ ในวันที่ตรงกับวันพระ และก่อนถึงวันพระ1วัน ได้แก่ วัน7ค่ำ 8ค่ำ 14ค่ำ 15ค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรม13ค่ำ เฉพาะในเดือนขี้ รวมถึงวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส จันทรคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตน การที่ท่านห้ามเสพกามวันพระและวันเข้าพรรษานั้น เพราะวันดังกล่าวเป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้เป็นวันฟังธรรม ที่เรียกว่าวันธรรมสวนะ เป็นวันที่เทวดาและมนุษย์ต้องขวนขวายทำความดี ชำระกิเลส ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปดและสวดมนต์ภาวนา เพื่ออบรมตนให้ไกลจากกิเลส ใกล้นิพพานยิ่งขึ้น วันตรุษสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นวันที่เหมาะสำหรับทำบุญต้อนรับสิ่งดีๆ ดังนั้นจึงไม่ควรเสพกาม วันสุริยคราส จันทรคราส ถือเป็นวันอัปมงคล หากเสพกามในวันนี้จะทำให้วิญญาณของภูตผีปีศาจ เปรตอสุรกาย มาจุติในท้องได้ ส่วนวันเกิดของตนเป็นวันที่ต้องทำบุญตอบแทนพระคุณแม่ เพราะวันที่เราลืมตาดูโลกนั้น เป็นวันที่แม่เจ็บปวดทรมานที่สุด ดังคำที่ว่า วันเกิดลูกคือวันคล้ายวันตายแม่ ดังนั้นเมื่อถึงวันเกิดของตนเมื่อใด ควรที่จะไปกราบเท้าแม่ทำให้ท่านมีความสุขเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณท่าน 2. เมื่อจะบริโภคอาหารให้บ่ายหน้าไปสู่ทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกถ้าทำได้ดังนี้เทวดาจะรักใคร่และให้ศีลให้พรข้อนี้เป็นปริศนาธรรมคนโบราณวางไว้ให้คิดคำว่าทิศบุรพานี้นอกจากแปลว่าทิศตะวันออกแล้วยังแปลว่าทิศเบื้องหน้าด้วย ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้ท่านหมายถึงบิดามารดาของเรากล่าวคือเมื่อเราได้สิ่งใดที่อร่อยมาท่านให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรกต้องให้บิดามารดากินก่อนพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกการที่ให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิตเทวดาทั้งหลายตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญอันหนึ่งทิศเบื้องหน้านี้ยังหมายถึงการมองหาคนอื่นที่พอจะแบ่งปันอาหารที่เรามีอยู่นี้แก่เขาบ้างเป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความเห็นแก่ตัวให้น้อยลงนึกถึงตามบ้านนอกเวลาทานข้าวอยู่หากมีใครเดินผ่านมาก็จะเชื้อเชิญให้มารับประทานด้วยกันซึ่งมีส่วนช่วยให้คนในสังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข 3. เมื่อถ่ายอุจจาระให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิมทำได้อย่างนี้เทวดาจะรักใคร่และอวยพรให้ข้อนี้อธิบายได้ว่าอุจจาระนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเสียใจตลอดถึงกิเลสตัณหาต่างๆสิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าถ้าทิ้งได้ให้ทิ้งซะเพราะเก็บไว้นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้วยังสร้างโทษให้กับตนเองอีกด้วยเปรียบเหมือนกับอุจจาระที่เก็บไว้ก็จะมีแต่ทุกข์ให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิมปัจฉิมในภาษาพระได้แก่ทิศเบื้องหลังคือทิ้งแล้วให้หันหลังกลับไม่ต้องกลับไปมองทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนกับอุจจาระที่ทิ้งแล้วก็ไม่เสียดายทุกข์ก็เช่นเดียวกันทิ้งแล้วอย่าเสียดาย 4. ชายหญิงที่นอนด้วยกันต้องให้ผู้หญิงนอนข้างซ้ายผู้ชายนอนข้างขวาและฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชายถ้าปฏิบัติได้ดังนี้เทวดาจะรักษาและอำนวยอวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรม การสอนการใช้ชีวิตร่วมกัน ระหว่างชายหญิง ว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสิริมงคล คือมีความดีงาม มีความสุข มีความอบอุ่น และเจริญรุ่งเรือง การนอนร่วมกัน หมายถึงการตกลงปลงใจ เป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา หมายถึงเป็นผู้ที่รับภาระหนักทุกอย่าง ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก การที่ไม่ให้ฝ่ายหญิงเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ก็หมายความว่าให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ในฐานะเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ก้าวล้ำเส้น คิดจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง บางคู่ภรรยาถือทิฐิ คิดว่าตัวเองเก่งเหนือกว่า จึงดูถูกข่มเหง ดุด่าสามีสารพัด ทำให้ครอบครัวนั้นขาดความงาม ไม่เจริญ หาความสุขไม่มี สังคมดูแคลน 5. ชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ท่านห้ามมิให้ใช้ผ้านุ่งร่วมกัน และให้แยกว่าชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางคืน ชุดไหนเป็นชุดใส่สำหรับกลางวัน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่กลางคืน ท่านว่าจะเสียสีดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจและไม่อำนวยอวยพร คำว่าผ้านุ่งในที่นี้ ท่านหมายถึงเรื่องภายในครอบครัว ผ้านุ่งกลางวัน หมายถึงเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ควรนำมาเปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้ เหมือนเสื้อผ้าที่สวยงาม ควรนุ่งอวดให้คนเห็น ส่วนผ้านุ่งในเวลากลางคืน หมายถึงเรื่องที่ไม่ดี เรื่องเสียหาย เรื่องไม่งามภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย เหมือนชุดนอน ไม่ควรนุ่งมาอวดในที่สาธารณะ หรือตามห้างสรรพสินค้า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันแล้ว ต้องรู้จักแยกแยะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องในครอบครัว เรื่องไหนควรเปิดเผย เรื่องไหนควรปกปิด โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของคู่ครองที่นำมาเปิดเผยแล้วทำให้เขาเสียหายหรืออับอาย แต่ถ้าเป็นเรื่องดี เรื่องที่น่าภูมิใจก็นำมาเปิดเผยได้ ถ้าทำได้ดังนี้ สิริคือความสุขความร่มเย็น ความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นในครอบครัว 6. เวลาหลังตื่นนอนก่อนออกจากบ้านให้เอาน้ำล้างหน้าตกแต่งใบหน้าให้ดูดีสวยงามจึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิตเทวดาก็จะตามรักษาและอำนวยอวยพรให้โชคดีตลอดวันคนโบราณเชื่อว่าราศีหรือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความโชคดีนั้นอยู่ที่ใบหน้าดังนั้นท่านจึงให้ล้างหน้าทำความสะอาดตกแต่งใบหน้าให้ดูดีเสมอก่อนจะออกจากบ้านความจริงแล้วข้อนี้ท่านไม่ได้หมายถึงเฉพาะการแต่งหน้าแต่งตาให้ดูสวยดูดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำใบหน้าให้เบิกบานแจ่มใส มีรอยยิ้มไม่บูดบึ้งและอารมณ์ดีอีกด้วยเพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงามแต่ใบหน้าบึ้งตึงคงไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นสักเท่าไหร่กลับกันถ้าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบานถึงไม่แต่งหน้าทาปากก็ยังดูดีมีเสน่ห์มาก 7. เวลาเที่ยงให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจ ทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตนเพราะคนโบราณเวลาเที่ยงราศีจะย้ายจากใบหน้ามาที่อกหากเอาน้ำมาพรมที่อกก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นมีโชคลาภการงานเจริญความเป็นจริงเวลาเที่ยงเป็นเวลาที่อากาศร้อนจัดเหงื่อไหลใครย้อยเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะทำให้อารมณ์เสียและหงุดหงิดง่ายและจะพลอยทำให้การงานที่ทำอยู่เสียหายท่านให้เอาน้ำลูบอกเพื่อดับความร้อนในร่างกายช่วยทำให้จิตใจเย็นลงแต่สำหรับบางท่านสถานที่ไม่อำนวยหรือไม่สะดวกที่จะนำน้ำมาลูบอกก็ไม่เป็นไรเพราะอันที่จริงในข้อนี้ท่านต้องการใช้หลักความใจเย็นคือทำอะไรให้ใจเย็นๆอย่าผลีผลามวู่วามเพราะถ้าใจร้อนบวกกับอากาศที่ร้อนก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย ข้อที่ 8 เวลาเย็นให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอนเพราะโบราณท่านเชื่อว่าตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้าและใจกลางเท้าถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอนจะทำให้นอนหลับฝันดีเทวดาก็คุ้มครองอวยพรให้โชคดีมีลาภป้องกันภัยอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ท่านหมายถึงว่าเมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้วให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทิ้งเสียให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่เก็บกำลังชาร์จแบตเตอรี่ใหม่เตรียมพร้อมสู้งานในวันถัดไปเมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะทำให้มีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีกนานการดูแลสุขภาพการพักผ่อนให้เพียงพอมีความสำคัญพอๆกับการทำงานหาเงินเพราะหากมีเงินมากๆแล้วจะมีประโยชน์อะไร ถ้าต้องเอาเงินที่หาได้มาเป็นค่ารักษาตนเอง ดังนั้นท่านจึงให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดเสีย และพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่เมื่อถึงเวลาต้องพักผ่อน สิริมงคลทั้ง8ประการนี้เป็นข้อปฏิบัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายายได้บัญญัติไว้ ซึ่งหากใครปฏิบัติตามได้ก็จะเกิดความสุขความเจริญอย่างยิ่ง แต่การจะให้มีความสุขความเจริญได้อย่างบริบูรณ์ ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้ถูกต้อง และเชื่อว่าหากท่านได้ปฏิบัติตามวิธีการรักษาสิริทั้ง8ข้อที่ได้แนะนำไว้ ความเป็นสิริ ความเป็นมงคล ความสุขความเจริญ จะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอนค่ะ